ติสรณะกมนังนิติตัง
อามะพันขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความสุขความเจริญในการประกอบพิธีครั้งนี้ขอให้สำเร็จทุกอย่าง ตามประสงค์
ทายะ พรหมายาปิตรุเทวายานวตาเทหิทายารุกเทวาลักขเทวากูรูสวหายอุรูอุรูสวโหมสลักตุจงเอือท้ายลาบมาไม่กาดใต้ปฏิเอโนโมพุทธายเยตัวข้านอบน้อมศัตรูอย่ามาใกล้ตั้งความคายอย่ามาถึงคุณครูเป็นที่พึ่งผม แจ้งแต่ในใจ ยกยถาขึ้นครูเอาตอกดอกไม้ทูบเทียนชวลา ขอเชิญท่านมาชมเล่นอย่าใจวันนี้ขอเชิญควรดำเนินมีการจันไรจงพลิกฟังไปด้วยน้ำทิพนิ้วพนมเนื้อกล่าวเกตาตัวต่างข้าวตอกตางดอกมารยานางกุมพานไพรี ยาสัพพพยวินาสายะ ปริตังพรูธรรมังคลัง
ระวะจนังสาทโวเมสุนัน
วะโต อารายุวัฒนังสรณังคัจฉามิ อาชาลังชาลิเตมหาชามปิพุทธังอายุวัฒนังสรณังคัจฉามิหิตมันนาคตโมปังขมังยานานานุปริวาลาทันตลามัจลาโลติจิติโมติโมติโยติหาติวิปัสสนายหามินาติสมาตังนาติอา
วิหารโกนาวิติหารโก
เทสัมปเตมหาสัมปารเนอาทารเนอิริมิเตสโตสัมพุทเทปโนนะโมพุทธมธรรมโอมายาราชายาสปินะโมการาปปะ
ปริตันตังสังคีตันตัมปนามาสี
ตังสมยังภะคะวานาเสวิตาปโยจายังโอโปปุญชนิโกอนาริโยอนาถสมาจสาภิกขเวมาจิมาปฏิปทาวิปโยโกทุโกยามปิอนันโนสุเตสุเตปุเปอนันโนสุเต นาจิวาโลกัสสมินเตมานรติเทวาสัตตมนานังสัทธังสุตวาพระมหริเทวาสัตตมนุสาเวนาสัทธังสุตวาอัปปมาณสุสัทธังสุตวาเวอาปลาเทวสุเอตัมภะคะวะตาปา
ติเตนะกัต
ปเวติอาปมา โน อัตโกภะคะวาพุทธานังโกทัญโยติอิติหิทังกาย กันตวันนาเกเวกมันตังปิตาเทวามนุสาจะมะละมุตตมัง จาจะปุจนิยานายตาอัตสัมมาปณิติจเต เอตัมมังคลมุตตมังคาโวจะนิวาโตจะสัมมังคลมุตตมังขันเตจะนังนิพพานัสสติกิริยาจังเอมังเอตัมมังคลมุตตมังยะ โสธัมมาจหิตาภวันติสภะโพโสตาสปฏินาสัจเจนะสุวัติโหตุขีนามะเกหิจาปาตะเกโนสุมโนติโรเปเวโหติพุทธัพปมาตานะเตภวังอาตมมาติยันจยมังคลานิสัจจังวิหายมันติวาตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยันสุจยมังเกสัมปพุทธานังอาคาปาติตังสุขโนสุโมโหโตจักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขิเนจยันโตโพธิยาโมเลสักยโหหิจยันสุจยมังคะเลโมเลสักยากินานิกัตวาสมิงพระธรรมเมตังมรดีรัสมิงรัสมิงพระธรรมเม
พุทธ
คุณังบุรพารสมิงพระธรรมวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะลาพันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอุดรวิวันใจเยสัพพะทานใจเยสัพพะทานังสัพพะลา
มิงมงคล
จักรวาลทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันล้อมรอบรอบรอบทุก
โส สัพเพสัง ปา เวนันตวาเตสัง อุปัตตเว วิวาจันตุสัพพโรโควาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโนจังนาหิโรนังวา
วาคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา